มี เอฟ ซี นะครับหลายคนถามเรื่องของคดีแตงโมว่าเอ๊ะทำไมคดีแตงโมเนี่ยถึงไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วคดีที่อยู่ในศาลจะเป็นยังไงผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีของน้องแตงโมเนี่ยเราต้องแยกเป็นหลายๆส่วนแต่ส่วนอีกอันหนึ่งคือขอตอบไปเลยว่าคดีที่อยู่บนชั้นศาลเนี่ยก็คงจะต้องรอนะครับรอศาลจะเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้พิจารณาเราเองไม่สามารถไปก้าวล่วงขบวนการของศาลได้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ดำเนินการของศาลแต่หลายๆคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะคดีของน้องแตงโมน่ะมันไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่แล้วเหรอไม่มีความยุติธรรมอยู่ในประเทศไทยเหรอผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้สำหรับผมนะครับผมยังเชื่อ ยังเชื่อมั่นว่าความยุติธรรมยังมีอยู่ในประเทศไทยแต่ความยุติธรรมนั้นน่ะเราต้องเป็นคนไขว่คว้า ดิ้นรน แล้วหาเอาเอง เพราะความยุติธรรมไม่สามารถให้ใคร มาให้เราได้หรือความยุติธรรมเราไม่สามารถพึ่งขบวนการยุติธรรม ที่ตรงไปตรงมาได้ เพราะตามอย่างที่เราทราบว่าขบวนการยุติธรรมมันไม่ได้ตรงไปตรงมาตามที่ ควรจะเป็น แต่ความยุติธรรมมีถ้าเราเป็นผู้ ใฝ่คว้าเป็นผู้ดิ้นรนเป็นผู้ที่จะต้องการได้รับความยุติธรรมนั่นเองอย่างคดีของน้องแตงโมหลายๆคนถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เราลองไปดูว่าคดีมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแน่นอนครับอันดับแรกเลยผู้ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่อยู่ห้าคนบนเรือ ถามว่าห้าคนบนเรือสิ่งที่เขาทำแน่นอนครับมันเป็นการที่ทำเพื่อปกป้องตัวเองช่วยเหลือตัวเองเราลองคิดและมองย้อนกลับไปถ้าวันนี้ เรา เป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือ เราจะยอมรับสารภาพทุกอย่างเราจะพูดพูดอะไรแล้วตัวเราจะต้องติดคุกถูกดำเนินคดีเราจะทำไหมแน่นอนครับก็คงไม่มีใครทำ เป็นเรื่องปกติครับว่าเมื่อทุกคนไม่ว่าใครในโลกใบนี้เมื่อกระทำความผิด ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวพ้นผิดและไม่ยอมรับผิดถ้าไม่ได้จำนนด้วยหลักฐานจริงหรือเปล่าครับอันนี้คือเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เป็นปกติมากนะครับ แน่นอนครับว่าคนบนเรือเองเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางถูกต้องไหมฮะเพื่อให้ตัวเขาไม่มีความผิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่ได้บอกนะว่าเขาผิดหรือไม่ผิดแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ต้อง อ่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือตกเป็นผู้สงสัยเนี่ยต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเอง ไม่ได้โดนกระทำความผิดเพราะฉะนั้นคนบนเรือก็ทำแบบเดียวเช่นกันกับคนทั่วไปทั้งโลกมันเป็นเรื่องปกติ แน่นอนครับส่วนต่อมาที่เกี่ยวข้องก็คือเจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศ เป็นคนที่รักษากฎหมายถ้าทำแบบตรงไปตรงมาเอาหลักฐานทุกอย่างข้อมูลสำนวนอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ เข้าไปในสำนวนคดีแล้วให้ศาลเป็นผู้ตัดสินทุกอย่างมันก็คงจบ แต่แน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีทั้งดีและไม่ดี และก็อย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่า ตรงที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นฝ่ายสืบสวนสอบสวนอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย มันจึงทำให้เป็นช่องโหว่ ของกฎหมายที่ให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีเนี่ยเอาไว้สำหรับ รับสินบน รับเงินรับทอง เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถเอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรก็เข้าสำนวนก็ได้ เอาหลักฐานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาหลักฐานอะไรเข้าสำนวนก็ได้เอาพยานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาพยานอะไรเข้าสำนวนก็ได้ จึงทำให้การทำสำนวนของเจ้าหน้าที่ เป็นไปตามที่เจ้าหน้าที่ต้องการ เป็นไปตามเจ้าหน้าที่ต้องการเจ้าหน้าที่ต้องการให้สำนวนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นได้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่มันก็คือคนนอกอยู่ดีแหละครับก็คือคนนอกเพราะเจ้าหน้าที่ก็คือบุคคลธรรมดาคือประชาชนคนเป็นบุคคลคนหนึ่งนะเอาง่ายๆแค่มีตำแหน่งหน้าที่แต่แทนที่ถ้าเจ้าหน้าที่ที่ดีเขาก็ต้องอ่า ทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดแต่แน่นอนครับเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีก็มีเยอะแยะอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ผมบอกที่สำคัญที่สุดว่าเราจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยนะครับอยู่ที่ตัวเราเองอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ที่ตัวเราเองคดีของน้องแตงโมเนี่ยเราลองกลับไปทบทวนดูครับว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีทั้งหมด ก็คือมีส่วนได้อ่าเขาเรียกอะไรเป็นญาตินะเป็นญาติที่มีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีคือใคร แล้วบุคคลคนนั้นน่ะ ทำหน้าที่ ของคนที่มาทวงความยุติธรรม ให้กับน้องแตงโม ได้สมบูรณ์แบบแล้วหรือยัง แล้วหรือยัง เพราะอะไรครับเพราะถ้าวันนี้บอกตรงๆเลยครับว่าคดีหลายๆคดีที่ผมเห็นมาที่หลายๆคนได้รับความยุติธรรม ได้รับความยุติธรรมนะครับเห็นมีหลายๆคนเนี่ยได้รับความยุติธรรมเนี่ย จะใช้เวลาผ่านไปนานหลายปีแต่ก็ได้รับความยุติธรรมเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยไม่ยอม ที่จะ ให้ขบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยว เขาหาหลักฐานเองไปหาข้อมูลเองอะไรเองทำทุกอย่างนะครับ เจ้าหน้าที่จะว่ายังไงก็ช่างแต่เขาไม่เชื่อ ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นตามนั้น ญาติพี่น้อง บางคนเนี่ยลองคิดดูว่า เช่าห้องเอาไว้เป็นสิบปี เพื่อจะค้นหาความจริงให้กับลูก ก็ทำและผลสุดท้ายเขาก็ได้รับความยุติธรรมเพราะอะไรครับเพราะญาติเขา ทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อจะทวงความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิต ถูกต้องหรือเปล่าครับแต่คดีของน้องแตงโมที่ทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าความยุติธรรม ที่เขาต้องการคือความยุติธรรมที่ญาติต้องการคืออะไรทุกคนก็คงทราบดีคงไม่ต้องให้ผมพูดคงไม่ต้องให้ให้ผมบอกเพราะทุกคนก็คงจะดูข่าวและก็มีการนำเสนอข่าวมาตลอดแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ในเมื่อญาติหรือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในคดีทั้งหมดในในชีวิตของน้องเนี่ยเขาต้องการแบบนั้นผลสุดท้ายมันก็ต้องออกมาแบบนั้นจริงหรือเปล่าครับ ลองกลับกันครับว่าคดีนี้จะเปลี่ยนไปทันทีเลย คดีนี้จะเปลี่ยนไปทันทีก็เหมือนกับที่หลายๆคนเคยเคยพูดและหลายๆคนเคยบอกกับผมว่า ถ้าวันนี้นะครับพ่อของน้องแตงโมยังอยู่ก็คงจะดีเพราะพ่อของน้องแตงโมคงไม่ปล่อยให้คดีนี้เป็นแบบนี้แน่นอน อ่าเป็นแบบนี้แน่นอนเพราะพ่อของน้องแตงโมคงจะสู้ทุกวิถีทางและค้นหาความจริง ทุกวิถีทาง เพื่อ ให้รู้ว่าน้องอ่ะเสียชีวิตยังไงแต่วันนี้พ่อของน้องแตงโมไม่ได้อยู่ ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นก็คือไม่สามารถที่จะมาทวงได้ที่เราทราบกันก็คือมีเฉพาะแม่เท่านั้นนะครับมีเฉพาะแม่ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีและทางกฎหมายเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ตามที่เราเห็น ผมไม่พูดนะ ว่ามันดีหรือไม่ดีตามที่ทุกคนเห็นกันแล้วกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มันคืออะไร สิ่งที่ทางญาติพยายามทำทุกอย่างคืออะไรพยายามที่จะทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม แบบเต็มที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วหรือยังครบถ้วนขบวนฟาร์มแล้วหรือยังหรือ คืออะไรกันแน่ทุกคนคงจะเห็น แต่จะบอกว่า ความยุติธรรมในประเทศไทยไม่มีอันเนี้ยผมก็ต้องบอกว่าคงไม่ใช่เราคงจะพูดแบบนั้นไม่ได้เราคงจะพูดแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อยังไงก็เชื่อเพราะว่าความยุติธรรมมีแน่นอนแต่ แต่ เราต้องเป็นคนฝ่ายขวา เราต้องเป็นคน ขนขวาย เราต้องเป็นคนดิ้นรน เพื่อให้ได้ความยุติธรรมนั้นมาเอง เรานั่งอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่มีทางได้รับความยุติธรรมแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งคดีของน้องแตงโมเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ญาติเขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรเขาต้องการทวงความยุติธรรมให้กับน้องเขาต้องการ ค้นหาความจริงหรือเขาต้องการอะไร ทุกคนคงจะเห็นเองทุกคนคงจะเข้าใจเพราะทุกคนก็คงจะติดตามคดีนี้มาเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าเราต้องแยกว่าคดีของน้องแตงโมต้องทำใจว่า ขบวนการยุติธรรมนะครับมันเป็นไปไปได้แค่นั้นเพราะขบวนการยุติธรรมในประเทศไทย คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือญาติมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ขบวนการยุติธรรมตรงไปตรงมาหรือเปล่าเพราะขบวนการยุติธรรมปกติ ของประเทศไทยตามที่เราทราบผมเชื่อว่าแน่นอนครับมันไม่ได้ตรงไปตรงมามันไม่ได้ปกติครับ แต่ถ้าเราลุกขึ้นมาสู้ เราลุกขึ้นมาไขว่คว้าเราลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราเอง กับเราเองเราจะได้รับความยุติธรรมอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ ถ้าคดีของน้องแตงโม ถ้าคุณพ่อของน้องแตงโมคือพ่อโสที่เรารู้จักกันเนี่ยของน้องแตงโมยังอยู่ ผมคิดว่าคดีของน้องแตงโมคงไม่ออกมาเป็นรูปแบบนี้แน่นอนเพราะคุณพ่อคงไม่ยอมแน่นอนและจริงๆแล้วผมต้องบอกเลยว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำไม่ตรงไปตรงมาหรือผิดพลาด แน่นอนครับคุณอัจฉริยะไปฟ้องดำเนินคดีกับศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลาง คุณ อัจฉริยะยังเป็นคนนอกนะแต่ถ้าวันนี้เป็นญาตินะครับที่เกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีเป็นคนฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไม่ตรงไปตรงมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสร้างข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าญาติเป็นคนฟ้องเองมันจะมีน้ำหนักมากกว่าจะมีผลมากกว่าแต่วันนี้ตามที่เราทราบว่าญาติเขา ทำหรือเปล่า นี่แหละครับสิ่งที่ผมบอกว่า วันนี้คดีของน้องแตงโมเราต้องดูแต่สิ่งหนึ่งนะครับไม่ว่าคดีนี้จะจบยังไง เราก็ต้องทำใจ ด้วยเหตุผลที่ว่าเราประชาชนอยากให้น้องได้รับความยุติธรรมแต่เราคือคนนอก เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับคดีของน้องหรือกับตัวของน้องเองคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เขา ยังไม่ได้ดิ้นรนเขายังไม่ได้คิดจะทำอะไรเพื่อจะทวงความยุติธรรมให้น้องแล้วน้องจะได้รับความยุติธรรมได้ยังไงเพราะว่าน้องเองเสียชีวิตไปแล้วน้องไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองได้จริงๆแล้วเรื่องนี้มันต้องเป็นคนที่เป็นญาติเป็นพ่อแม่พี่น้อง อ่า คนที่ไอ้นี่ได้ถึงจะทวงความยุติธรรมให้กับน้องได้แต่ถ้าคนเหล่านี้ไม่ทวงความยุติธรรมให้น้องแล้วคิดเหรอครับว่าน้องจะได้รับความยุติธรรมเราต้องเข้าใจธรรมชาติเราต้องเข้าใจ ชีวิตด้วยเราถึงจะไอ้นี่ได้แต่ณวันนี้สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เราเห็นก็คือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอธวัชชัยคุณอัดทำให้เราประชาชนได้รู้ว่าขบวนการยุติธรรมมันเป็นยังไงและเมื่อเกิดขึ้นกับเราเองเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ความยุติธรรมกับตัวเรา ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ